อ่ะโอเคก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยเนาะในวันนี้ทัพไทยก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเล่นเกม Evade กันอีกแล้วอ่าตอนนี้เนี่ยก็ได้เริ่มเกมแล้วเนาะก็คลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปที่สามแล้วโอเคมาเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยเนาะจังหวะนี้เริ่มขึ้นแล้วจ้า โอเคมาก็จะมี Nextbot ประมาณสองตัวเหมือนเดิมนะเพราะว่ามันไม่ใช่ Special Round ที่จะมีโอกาสที่จะได้สี่ตัวซึ่งถ้าไฟได้ด่านแดรปอีกแล้วคือมาเล่นแบบนี้ทีไรคือจะได้ด่านแดรปตลอดค่ะทุกคนด่านใหม่นี่ไม่ค่อยได้นะแต่ก็ดีแหละที่ไม่อยากได้ด่านใหม่เพราะว่าแบบด่านใหม่มันงงๆแล้วก็มันก็ยากด้วยโอเคมาเริ่มมาถึงเนี่ยก็มีคนโดนเลยนะ โอเคเดี๋ยวจะหาจังหวะเนี่ยไปช่วยเขาแล้วกันแต่ว่าก่อนจะช่วยเนี่ยคือก็ต้องมั่นใจก่อนนะว่าตัวเองเนี่ยจะรอดโอ๊ย หืมเกือบ เมื่อตะกี้คือเห็นตีนเห็นตีนผีมาแล้วอะเออ ก็ลุ้นอยู่ว่าจะรอดไหมอือหือนี่ ยังไงหนีเสือปะจระเข้กลับมาเจอเจ้าแมวอีกรอบนึง เมื่อตะกี้คือเกือบตายไปนะเออถ้าผีมันลงไวกว่านี้นี่คือถ้าไปแจ็คพอตแตกเลยเออตาย เพราะว่าไปล้มตรงนั้นเนี่ยก็คงไม่มีใครมาช่วยได้เผลอๆเนี่ยคนมันมองไม่เห็นได้ไง โอเคจังหวะนี้ไม่มีใครล้มแล้วก็จะอยู่เฉยๆไปก่อน เพราะว่าอย่าไปเอิกกระเริกอะไรมากค่ะทุกคนอย่าไปเอิดนักแรงเดี๋ยวก็ตายหลามนาน Asian has been down จริงๆมันเป็น present perfect con นะทำไมก็ถึงเติมก็ถึงทำไมก็ถึงผันกริยา verb วะ มันต้องเติม i มันต้องเติม ing เพราะว่ามันมี been นะเออ แล้วใส่มันไปเติม verb ช่องสาม ที่คำกริยาวะ เออว่าไหม นี่ไงเรียง ได้ดูคลิปของนภัยเนี่ยได้รับความรู้อืมเรียบเกือบโดนจ้าโอ้โห เมื่อกี้เกือบโดนเอาเรียบร้อยใครไปช่วยเบคอนหน่อยเร็ว เออเดี๋ยวยืนเหิดอยู่ ไอ้นี่นี่คือแบบขอยืนห่างๆค่ะโอเคด้านล่างเนี่ยมีคนล้มอยู่นะโอเคถ้ามีโอกาสจะไปช่วย แต่ว่าต้องจุกป๊อปแคทด้วยค่ะทุกคนไม่ใช่วิ่งไปแล้วไม่ดูอะไรเลยอุ้ยเดี๋ยวป๊อปแคทมันดักว่ะ เมื่อตะกี้ถ้าเกิดว่าไฟตัดสินใจขึ้นไปต่อไปอ่ะอาจจะตายเลยนะเพราะว่านั่นแหละ ผีอ่ะมันจะไม่มีเบรกเว้ยมันจะมันจะการเคลื่อนที่ของผีมันจะลื่นไหลเว้ยแต่เรามีเบรกไงเออมันก็เลยทำให้เราอ่ะตอนที่แบบว่าแบบกระทันหันมันก็จะช้าๆหน่อยอันนี้ฮ่าฮ่าฮ่าหัวเราะทำไมเอ่ย ได้ไปช่วยเพื่อนได้ยังจะหัวเราะ แล้วมันจะลงไปด้านล่างทำไมวะแม่เอ้ยลงไปทำไมล่ะอืมเรียบร้อย ไอ้พวกนี้ ติปัญญาไม่รู้อยู่พันเพลือลาวนะคะทุกคน มันตามแล้วไพ่มาแน่เลยอืมไอ้ป๊อปแคทเหมือนไล่แล้วไพ่ไอ้ไอ้ตัวเนี้ยมา รอให้มันตกหน่อย เออ โอ้โหมันขึ้นมาลาวอะ Nescafe has been down โอเคอีกเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยเพื่อนอุ้มมาให้เราแล้วเนาะ โอเคมาเราจะชุบคนที่เราอุ้มก่อนแล้วกันเพราะว่าเออเขาคนนั้นเขาคงแบบอุ้มมาเขาคงจะชุบให้นะ โอเคขาวจั๊วะ โอเครอบนี้นะไปก็ไม่ตายเลยสักรอบหนึ่ง ไม่ล้มอ่ะเออต้องพูดคำว่าล้มสิไม่ใช่พูดคำว่าตายเออ โอเคทุกคนมาราวที่สองเริ่มขึ้นแล้วรอบนี้เนี่ยผีตัวเดิมแค่ตัวเดียวค่ะแต่ว่ารอบต่อไปเนี่ยเป็นมีเนียนแคทด้วยนะ เรียบร้อย Asian has been down ล้มไวไปไหนเนี่ย มาพาเพื่อนมาที่ปลอดภัยก่อนนะทุกคนเราอย่าไปชุบเพื่อนอาซามากไม่งั้นเนี่ย ผีก็จะเห็นเนาะ เพราะงั้นเนี่ยคือต้องมาหามุมลับๆล่อๆมาฮิลค่ะไม่ได้มาไอ้นั้นกันนะ โอเคทุกคนมามึงลากผีมาหรือเปล่าเนี่ยเพื่อนคือไอ้ตรงนี้นี่คือต้องระวังนะเพราะว่ามันจะโบ๊ะบ๊ะกับผีบ่อยมากเพราะว่าผีมันชอบเดินมาตรงนี้ แต่ว่าผีสองตัวอยู่ตรงนู้นอะ เพื่อนวางแห่ไว้อะเออ ผีมันก็เลยแบบติดติดบ้างนะเรียบร้อยมีคนโดนหนึ่ง อี เอ ค่ะแล้วก็มันตกลงไปด้านล่างแล้วมาต่อไปเห็นเหตุการณ์ต่อไปจะไปช่วยเขา โอเคมาฉันช่วยตลอดไอ้พวกนี้เออ อ่ะลุกขึ้นมาจ้ะ โอ้ย แม่เอ้ย ต้องระวังนะทุกคนเวลาที่เราสวนกับผีอะคือผีมันรู้ว่าเราจะวิ่งไปทางไหนอะเพราะงั้นคือต้องพยายามดักเอารอบนี้โดนไปสองคนเลย มันโดนตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย ผีวิ่งเฉี่ยวแน่เลยเออ จังหวะนี้ยังมีคนล้มยังไม่เอ่ยโอเคสองคนด้านล่างแต่ว่าถ้าไปขอชุบคนนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าไอ้คนนู้นมันเดินไปทางนู้นแล้วอะเออ ผีคงไม่อยู่แถวนี้เนาะไม่ใช่อยู่ดีกระโดดลงมาจากไหนก็ไม่รู้ถ้าพอเห็นตัวนี้ละโอ้เรียบร้อยเนียนแคทพูดถึงเข้ามาเลยแต่ว่า เออโชคดีที่มันยังอยู่ตรงนั้นอยู่ดิ อืมคนนี้ล้มแล้วลาว ล้มเก่ง อ่ะด้านล่างมีใครล้มไหมเนี่ยไม่มี ไม่มีก็ต้องจุก โดดลงมาแล้วอะเนาะเออก็ต้องกลับไปอย่างสวัสดิภาพค่ะทุกคน เรียบร้อยเอเชียนเสียชีวิตแล้ว มันมีการแปลไทยนะ evade กลายเป็นอีฟาด โอเคจังหวะนี้ขึ้นได้อยู่รีบขึ้นไปมีคนทำสมาธิอยู่ตรงระเบียง โอเคผีขึ้นไปตรงฝั่งสีส้มมันนะไม่รู้มีใครเห็นบ้าง โอ้ย ผีเอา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 ค้าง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  หืมถ้าค้างแล้วแบบกลับมาหายปกติแล้วตายหากันหมดนี่แม่เฮ้ย ก็ไม่รู้ว่าจะทำพันธุ์พืชเรานะคะทุกคนเออ ด้านล่างล้มกันเต็มเลยอะไม่มีใครมาช่วยเลยเหรอ ไอ้นี่แม่งเดินผ่านไปเฉยเลย โอเคมาต้องจุกกับผีสองตัวเฉียว รอดได้ไงก่อนเมื่อตะกี้ผีทั้งสองตัว โอเค ฮัลโหล เราได้ชุบฮัลโหลขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้นะจะเหลือเวลาอีกไม่นานเนาะก่อนที่จะเริ่มด่านใหม่ จังหวะนี้ยังไม่มีใครล้มก็อยู่เฉยๆไปก่อนค่ะทุกคน รอจังหวะที่แบบคนก็ต้องการความช่วยเหลือจริงๆ แต่มันจริงๆนะมันไม่มีใครอยากไปล้มนอนตายหรอก มันมีแต่พวกแบบ เออ มันก็มีแต่พวกเกรียนบ้างอะแหละที่แบบเสลอชอบไปตายเป็นภาระเพื่อนอะไรประมาณเนี้ยเออแต่ส่วนใหญ่คือไม่ไม่เขาก็ไม่อยากไปตายเป็นภาระเพื่อนอะนะเออโอเค มาสรุปผลกันดีกว่าว่า ตาไพเนี่ยไม่ตายเลยสักครั้งแต่ว่าชื่อนี่อื้อฮือชื่อกูอยู่ด้านล่างครับมองไม่เห็นโอเค อันนี้เนี่ยเป็นด่านทะเลทรายเนาะทะเลทรายแล้วก็จะมีรถบัสเนี่ยโผล่มาระหว่างกลางถนนเพราะงั้นเนี่ยคือแบบนี้ก็ต้องระวังหน่อยผีจะเกิดตรงนั้นเนาะเพราะงั้นเนี่ยคือตาไพคิดว่าควรจะไปห่างๆดีกว่าเพื่อนลอยนั้นน่ะรอกดโทรศัพท์รถมันก็จะวิ่งมา Zone has been down มาถึงนี่ก็มีคนตายเลย โอเคล้มไปสองคนแล้วจังหวะนี้ถ้าไปจะพยายามหาทางมาช่วยเพื่อนแล้วกันนะโอ๊ยโอ้โหปลาหมึกแม่เฮ้ยมาอย่างนี้กูตกใจหมดไอ้สัตว์แม่เฮ้ยมาแบบไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียงเลยแล้วผีตัวเนี้ยมันเป็นผีลางๆไว้นะถ้าเกิดว่าไปเจอด่านที่แบบมันมันเป็นโทนสีฟ้าๆอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเว้ยเออเป็นผีมันเป็นผีลางๆงั้นเออมาเรามาชุบเจ้าชุดนอนนี่ก่อนเนาะน่าจะเป็นน่าจะแต่งน่าจะเป็นคนไทยนะเพราะว่าแต่งตัวอย่างงี้เออคนไทยชอบใส่ชุดนอนโอเคเฮ้ยอะไรตกใส่หัวกูวะเมื่อกี้โอเคตรงกันได้ไหมลูกเห็นวิ่งกันอยู่โอเคไม่น่าได้ไปชุบกันก่อนเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหถอยมาอย่างนี้สุดยอดเลยมึงนี่ถ้ากูกดคิวไม่ทันนี่กูตายห่าพอดีเออ <sighs> มีเพื่อนวางระเบิดไว้ด้วยนะเวลาผีเนี่ยวิ่งมาเหยียบมันก็จะแบบมันก็จะแบบอะไรวะติดสตันอะเออมันขยับไปไหนไม่ได้ตรงนี้ระวังรถด้วยเนาะไม่รู้เหมือนกันนะว่ารถมันไปยังเพราะว่าต่อไปก็ไม่ได้สังเกตอ่าสองคนนั้นเป็นไงบ้างเนี่ยไอ้บ่าวมัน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 ไปเอิดอะมันไปทำหลอยอะเออแล้วแม่งนั่นแหละเพื่อนตายคนชื่อดัมส์ชื่อแม่งโคตรเรียบร้อยค่ะกูต้องมาตายเพราะมึงเนี่ย โอเคมา มีคนมาช่วยไฟเนาะ เป็นบ่าวเสื้อแดง คนนั้นมันเลือกช่วยนะ มัน มัน มันอะไรวะ ล้มกันอยู่หลายคนนะ มัน มันมีเป้าหมายชัดเจนมากกว่าว่ามันจะชุบเข้าไปก่อน เออ เอาจริงๆก็ไม่ควรจะแบบเลือกช่วยนะ แต่ว่าเออ ถ้าเกิดว่ามึงเลือกช่วยแล้วมึงช่วยกูก่อนนี่ อันนี้ อันนี้กูไม่เคยว่า แต่ถ้าเกิดว่ามึงไปเลือกช่วยคนอื่นแล้วแบบมึงทิ้งกู อันนี้ อันนี้กูว่าค่ะ โอเค มีคนโดนรถชนตรงนั้น ไม่ดูตาม้าตาเรือเลยเพื่อน เอ้ย สวิสกู อุ้ย โซนิกมา มา ต่อไปคงต้องได้จุกกับโซนิกนั่นแหละ โอเคมา การจุกที่ Tapthai คิดว่าน่าจะได้ผลที่สุดในการด่านนี้นะ ก็จะเป็นการจุกแบบพาราโบลา กล่าวก็คือเป็นการจุกแบบวงกลมนะ ก็คือเราเนี่ยมี เราเนี่ยจะมีแบบจุดศูนย์กลางอ่ะเป็นวงกลม แต่โซนิกกับเราอ่ะจะเป็นพาราโบลา ก็คือแบบ ผีอ่ะ เอาง่ายๆ ผีมันจะแบบได้จุด มันจะได้รัศมี มันจะได้ความยาวรอบรูปของวงกลมที่แบบไกลกว่าจุด ไกลจุดศูนย์กลางมากกว่าเราอ่ะ เออ มันก็เลยทำให้ผีอ่ะไม่เข้าใกล้เราสักที สักที เป็นการจุกที่แบบ เออ คิดอะไรไม่ออกก็ให้พาราโบลาเอาทุกคน เออ เป็นการโค้งแบบพาราโบลา กล่าวก็คือเราเนี่ยเป็น เป็นวงกลม แต่ผีเป็นพาราโบลา โอเค มาจังหวะนี้เนี่ย คือถ้าไปจุกก็ยาวๆ ถ้าไม่มีใครมาเอิดมาร่วมแจมอ่ะ นั่นไงไอ้บ่าวนั่นแม่เฮ้ย เฮ้ย แย่งซีนเก่ง โอเค มา ก็เป็นบ้านทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ครบ สิบ นาทีแล้วเนาะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้เนาะ สำหรับ อี พี ที่สามเนี่ยก็เป็นยังไงกันบ้างทุกคน โอเคมาถ้าไปขอวางเห เหดักปลาตรงนี้ก่อนนะ โอเค วาง สามร้อยหกสิบ องศาไปเลยจ้า โอเคทุกคน ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามให้เนาะ สำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้แหละ ไปละจ้า บ๊ายบาย